เรามาดูในหัวข้อนี้ครับนะเขาให้หา ไมเนอร์ นะครับ แล้วก็ โคแฟกเตอร์ นะครับนะของสมาชิก ของเมทริกซ์ A นะครับนะโดยให้หา ไมเนอร์ กับ โคแฟกเตอร์ เนี้ยของสมาชิกที่ชื่อว่า เอ สอง สาม นะ ก็ไม่ใช่ยากอะไรนะครับ เรามาดูตัวย่อก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจ ไมเนอร์ ไมเนอร์ เนี่ยเราใช้ตัวย่อว่าเป็นตัว M นะ M I J M I J M I J คืออะไร เอ็ม ไอ เจ ก็หมายความว่าเป็น ไมเนอร์ ของ สมาชิกในแถวที่เท่าไหร่แล้วก็หลักที่เท่าไหร่นะเช่น ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหา เอ สอง สาม นะ เอ สอง สาม นะครับนะ ไมเนอร์ ของ ไมเนอร์ เนี่ยของของ เอ สอง สาม เนี่ยก็คือ M เท่าไหร่ครับ เอ็ม สอง สาม เข้าใจไหม นะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าอ่า ไมเนอร์ เนี่ยเป็นของตัวไหน ถูกไหม โคแฟกเตอร์ นะครับ โคแฟกเตอร์ เนี่ยเราก็แทนด้วย เราก็แทนด้วย ตัว C นะ ตัว C ซี ไอ เจ นะ ซี ไอ เจ ก็คือ ทำนองเดียวกันนะ ถ้าเป็น โคแฟกเตอร์ ก็จะบอกว่าเป็น โคแฟกเตอร์ ของตัวไหน ถ้าเป็น โคแฟกเตอร์ ของ เอ สอง สาม ก็จะเป็น ซี สอง สาม เข้าใจไหมครับ อ่า นะ ในทำนองเดียวกันถ้าเป็น เอ สอง สอง อ่ะ เอ สอง สอง นะ ไมเนอร์ ของ เอ สอง สอง คืออะไรครับ คืออะไรครับ คือ เอ็ม สอง สอง นะ ในขณะเดียวกันนะครับ นะ โคแฟกเตอร์ ของ ของอะไรครับ ของ เอ สอง สอง ก็คือ ซี สอง สอง โอเคไหม เข้าใจนะ นะ แสดงว่าถ้าเราต้องการหา ไมเนอร์ ของตัวไหน มันก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกับตัวแม่มันนะ ตัวแม่มันที่มันที่มันอยู่ใน เมทริกซ์ A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหา ไมเนอร์ นะ และก็ โคแฟกเตอร์ นะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ตัวแรกก่อนเลยนะ ตัวแรกก่อนเนี่ย เราจะมาหา ไมเนอร์ และก็ โคแฟกเตอร์ ของตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีไหม เอ หนึ่ง สอง นะ เราจะมาหา ไมเนอร์ นะ A minor ก็คือ เอ็ม หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็ โคแฟกเตอร์ ของอะไร ของ ซี หนึ่ง สอง นะ แสดงว่าเราต้องพิจารณาที่ตัวไหนครับ ตัวที่แถวที่หนึ่งหลักที่สองก็คือตัวนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราหา ไมเนอร์ เนี่ย ไมเนอร์ เนี่ยมันจะเป็น determinant ของตัวตัว เอ หนึ่ง สอง ตัวนี้นะ determinant ของ เอ หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็คือ ไมเนอร์ นะ เราจะเขียนเลย เอ็ม หนึ่ง สอง จะมีค่าเท่ากับเท่ากับตัวไหนครับนะ เราตัดเลยครับนะ เอ็ม หนึ่ง สอง แสดงว่าเราตัดแถวที่หนึ่งหลักที่แถวที่หนึ่งทิ้งนะ กับหลักที่สองทิ้ง นี่ เราจะเหลืออะไรครับเราจะเหลือ determinant ของ เอ สอง หนึ่ง เห็นไหม เอ สอง หนึ่ง ก็คือตัวที่ยังไม่ถูกตัดเห็นไหมครับ เอ สอง สาม แล้วก็อะไรครับ เอ สาม หนึ่ง แล้วก็ เอ สาม สาม นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะ ไมเนอร์ ของของอะไรครับของ เอ็ม หนึ่ง สอง มีค่าเท่ากับ เท่ากับตัวนี้นะ determinant ของตัวที่ยังไม่ถูกตัดใช่ไหมครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะวิธีการหาคราวนี้เราก็จะหาหา determinant ของของตัวนี้ได้ไหมได้นะ ก็ไม่มีอะไรยากใช่ไหมเพราะว่าเราก็คูณลงคูณลงค่าเป็นค่าเป็นอะไรครับค่าเป็นบวกถ้าคูณคูณขึ้นทำไมครับ คูณขึ้นค่าเป็นลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ได้อะไรครับ เอ สอง หนึ่ง คูณ เอ สาม สาม เอ สอง หนึ่ง คูณกับ เอ สาม สาม นะ ลบกับอะไรครับ ลบกับ เอ สาม หนึ่ง คูณกับ เอ สอง สาม เอ สาม หนึ่ง กับ เอ สอง สาม นะไม่ยากนะ อันนี้ก็คือ ไมเนอร์ ของของอะไรครับ ของ เอ หนึ่ง สอง ถูกไหมอ่า เอ หนึ่ง สอง ก็คือ เอ็ม หนึ่ง สอง นะ โอเคไหมพอต่อไปเราหาอะไรครับเราหา cofactor นะ cofactor นี่คืออะไร cofactor cofactor นี่คือ cofactor ของหนึ่ง สองนะจะมีค่าเท่ากับเท่ากับอะไรครับ ลบหนึ่งนะยกกำลัง i บวก j i บวก j ก็คือเอาแถวกับหลักมายกกำลังถูกไหมแล้วคูณด้วยคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย m m อะไรครับ m หนึ่ง สอง อ่าไม่ยาก เพราะฉะนั้น แสดงว่าตอนนี้เรารู้เรารู้อะไรแล้วครับแต่ที่จากที่เราคำนวณตะกี้นะตะกี้เรารู้ว่า เอ็ม หนึ่ง สอง เนี่ยมีค่าเท่านี้ถูกไหมครับ ตอนนี้เรามาหาอะไรครับเรามาหาว่ามันมีเครื่องหมายเป็นอะไรเห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือการบอกว่ามันมีเครื่องหมายเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้ทันทีนะครับโดยใช้ ซี หนึ่ง สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซี หนึ่ง สอง นี่มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะลบหนึ่งวงเล็บยกกำลังยกกำลังเท่าไหร่ครับ เอ็ม หนึ่ง สอง นะหนึ่ง สอง ก็คือเอาหนึ่งบวกสองถูกไหม เอ ไอ เจ ใช่ไหมครับนะเอาหนึ่งบวกสองแล้วแล้วทำไมครับ แล้ว คูณกับค่าของ เอ็ม หนึ่ง สอง นะมีค่าเท่ากับอันนี้เครื่องหมายเป็นอะไรครับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองเป็นสามถูกไหมยกกำลังสามก็มีค่าเป็นลบนะมีค่าเป็นลบลบของอะไรครับนี่เราแทนค่าเลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง สอง ตรงนี้เราเราเอามาตัวนี้มาแทนค่าก็เป็น เอ สอง หนึ่ง เอ สาม สาม ลบอะไรครับ เอ สาม หนึ่ง กับ เอ สอง สาม นะไม่ยากนะ นะอันนี้ก็เอาเครื่องหมายมาแทนนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนนิดนึง นะเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับเราจะได้เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ ลบ a สอง หนึ่ง a สาม สาม บวก a สาม หนึ่ง กับ a สอง สาม ถูกไหมเอาเครื่องหมายลบเข้าไปคูณนะใช่ไหมเอาเครื่องหมายลบไปคูณตัวนี้ก็เป็นลบอันนี้ก็เป็นบวกนะตอนนี้สรุปสรุปก่อนสรุปก่อน สรุปได้ว่า พอเราหาไมเนอร์ได้ใช่ไหมครับโคแฟกเตอร์นี้ก็คือการหาเครื่องหมายที่จะมาคูณไปในไมเนอร์ถูกไหมแค่นั้นเองนะภาษามนุษย์โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวต่อไปนะครับ อ่าเรามาดูการหาไมเนอร์และโคแฟกเตอร์กันต่อนะครับเมทริกซ์ A ตัวเดิมถูกไหมครับนะเรามาหา A ที่โจทย์ต้องการก็คือ A อะไรเท่าไหร่ครับ A สอง สาม ถูกไหม A สอง สาม ตัวนี้นะ A สอง สาม A สอง สาม เนี่ยไมเนอร์ของของ A สอง สาม ก็คือตัว M ถูกไหม M สอง สาม นะไม่ยากนะครับนะ M สอง สาม เราแสดงว่าเราตัดอะไรครับเราตัดแถวที่สองกับหลักที่สามถูกไหม หลักที่สามกับแถวที่สองนะแถวที่สองกับหลักที่สามออกนะก็จะได้เป็นไมเนอร์ของตัวนี้นะก็คือตัวเท่าไหร่ครับ A หนึ่ง หนึ่ง A หนึ่ง สอง A หนึ่ง หนึ่ง กับ A หนึ่ง สอง ก็คือตัวที่ยังไม่ถูกตัดใช่ไหมครับแล้วก็ A สาม หนึ่ง กับ A สาม สอง A สาม หนึ่ง กับ A เท่าไหร่ครับสาม สอง อ่า พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วทำไมครับเราก็สามารถจะหาไมเนอร์ได้แล้วถูกไหมเดี๋ยวเรามาหาโคแฟกเตอร์ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยกระจายนะ โคแฟกเตอร์ของตัวนี้คืออะไรครับ โคแฟกเตอร์ของตัวนี้ก็คือ C สอง สาม ถูกไหม C สอง สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งนะยกกำลัง i บวก j ถูกไหมยกกำลัง i บวก j i i i ก็คือแถวแถวก็คือสองบวกสามถูกไหมแถวก็หลักสองบวกสาม นะคูณกับไมเนอร์ตัวนี้ถูกไหม ก็คือ a หนึ่ง หนึ่ง a หนึ่ง สอง a สาม หนึ่ง กับ a สาม สอง นะไม่ยากนะ พอมาถึงปุ๊บได้เลยครับตอนนี้ นะเราก็สามารถจะหาได้แล้วนะเท่ากับอันนี้เครื่องหมายเป็นอะไรครับลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสามเป็นห้ายกหนึ่งลบกำลังห้า ลบ จำนวนลบ ยกกำลังคี่ก็มีเครื่องหมายเป็นลบถูกไหมครับนะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ แล้วตรงนี้ทำไงครับเราก็สามารถจะหา determinant ของตัวนี้ได้นะ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นอะไรครับเป็นลบถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้ a หนึ่ง หนึ่ง กับ a สาม สอง นะวงเล็บ a หนึ่ง หนึ่ง กับ a สาม สอง นะครับ กับอะไรครับ a สาม หนึ่ง กับ a หนึ่ง สอง a สาม หนึ่ง กับ a เท่าไหร่ครับ a หนึ่ง สอง อันนี้เครื่องหมายเป็นลบถูกไหมฮะ แล้วเราก็เอาเครื่องหมายลบเนี่ยคูณเข้าไปนะก็จะได้ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้อะไร ก็จะได้คำตอบออกมานะเลื่อนเลื่อนนิดนึง นะครับ ได้อะไรครับได้ลบ a หนึ่ง หนึ่ง a สาม สอง นะแล้วก็ลบอะไรครับ a สาม หนึ่ง กับ a หนึ่ง สอง โอเคไหม อันนี้เป็นอะไรครับเป็นโคแฟกเตอร์ของสอง สามนะอย่างที่โจทย์ต้องการนะไมเนอร์ก็หาได้แล้วนะโคแฟกเตอร์ก็หาได้แล้ว นะไม่ยาก โอเคนะครับ